โอ้โห
จริงๆจริงๆชอบอะไรชอบนารานารามากเลยอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามีน้องชายยังไม่แต่งงานนี่เดี๋ยวเราจับแต่งงานกับน้องชายแล้ว <laughs> แต่เสียดายน้องชายแต่งงานแล้วอ่ะเออ
จะให้เป็นสะใภ้เลยใช่ไหม
เออใช่จะให้มาเป็นสะใภ้เลย
มาถึงที่แล้วไม่ให้กลับละ
เออ <laughs> น้ำฝนก็ร้องให้กลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาวางเขาว่าปอหำมีน้องใจปอน้องใจหำไปเตะหน้าเฮือนเลยเขาเดยับนาลาไว้ให้ก็เขาเดี๋ยวนาลาเตะหน้าเฮือนจำน้องใจเขาวันนี้
อืม ไม่หรอก เนี่ยผู้ชายไปถ้าหากว่ามีน้องชายเดี๋ยวเขาจะจับเลยนะ <laughs> จับน้องชาย
ไม่ใช่
บ้า
จะชอบหนูไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่กัน
จะชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ขนาดนั้น
เออพูดถึงเรื่องนี้เราขอถามหน่อยคือตอนเนี้ยน้ำผลมีแฟนไหม
เออ อ๋อตอนนี้ยังไม่มี
เอ้ยจริงเหรอ
ยังไม่มีแต่
เอ้ยสวยขนาดนี้ไม่มีใช่เหรอ
ไม่มีคน
ใช่ไม่มีแต่มีคน้แบบเขาเข้าใจคือมันจะเป็นแบบว่าเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราคนที่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขามาจะ
โอ เออ เฮ้ย
อันเนี้ย
เออสลับกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
คือเราก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าหากว่าเขาไม่รู้ว่าเราชอบเขาคือจีบเขามาเลย
อ๋อ
เออถ้าผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนมันก็แบบ
มันก็ดูไม่ดีเนาะ
พูดเล่นๆพูดเล่นๆหรอก
ใช่
อืม
แต่มัน
ค่ะ
เออ
คือเรื่องความรักอะมันจะมาเองอะถ้าหากมันถึงเวลา
ค่ะ มันไม่ มันไม่มาสักทีนะสิ
เนาะแล้วชอบคนอะไรคนไทยคนไทยใหญ่คนลาหูอย่างเงี้ย
นะ ไม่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 
ไม่
เออเออแล้วเรา
เนาะ
ชอบอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เออ
อะไรก็ได้ อ๋อ
<laughs> ส่วนตัวนี่ชอบ
แล้วสเปคเป็นยังไงอ่ะชอบคนสเปคยังไง
เออส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเป็นสเปคนี่คือเป็นคนที่ชอบแบบคนมีอายุเยอะหน่อย
อืม
อ๋อ
อายุเยอะหน่อยแล้วก็
อันตะ ใช่แบบอวบอวบไม่อ้วนมากพอดีพอดีค่ะ
ไม่อ้วน แต่ผอมไม่ได้เหรอ
อ๋อ
ไม่ชอบคนผอมอ่ะ
<laughs> ไม่ชอบคน
อ๋ออบหน่อยแต่
ใช่ไม่ชอบ
ไม่อ้วนมาก
อ้วกไปก็ไม่ได้ผอม
ใช่
เออ
ไปก็ไม่ได้
อบอบ
ค่ะ
อ๋อ
โอเคแล้วก็อะไรนิสัย
ใช่ นิสัยนี่ชอบเป็นคนตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
เออ
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่แสงจะมาเดี๋ยวพี่แสงจะกวนอีก
ไม่ได้โกนคือถามอันนี้จริง
ชอบชอบ
จะได้หาให้ใช่ไหม
อ๋อเออถ้าถามจริงก็โอเค
ๆไม่ใช่หรอกไม่ใช่แฟนถ้าหากว่าในแฟนคลับมี
อ๋อ
คนที่เขาแอบชอบเขาอยู่อ่ะ
เออ อ๋อ
เขาจะได้แบบว่าพิจารณาตัวเองว่าเออนั่นแหละ
เออใช่ใช่
เราอะไรเนี้ยเขาจะได้กล้าที่จะ
<laughs> เออใช่ใช่
ไปจีบน้ำพลไงใช่ไหมเออ
เออใช่ใช่เนาะ
อ๋อ
อืม
ก็ประมาณนี้
แล้ว ถ้าหากว่าเรื่องสถานะล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะฐานะต้องมีบ้างไหม
อ๋อฐานะนี่ไม่ฐานะหนู
ไม่ติดเลยใช่ไหม
ไม่ติดเลยค่ะจะเป็นคนแบบ
อ่า
ขอแค่ทำมาหากินได้เนาะ
ใช่ใช่ทำมา
อืม
ผู้หญิงเราก็จะชอบประมาณนี้
หากิน ที่
อืมแต่
เออ
สามารถดูแลเราได้
ถ้าหากว่าหาเลี้ยงหนูได้ก็ดี
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงหนูไม่ได้เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงเองใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่
<laughs>
มันก็ต้องหาเลี้ยเรา
สร้างไปด้วยกันไง
เดี๋ยวเลย
อ่
เนาะ
ใช่สร้างไปด้วยกันค่ะไม่
า
เออ
ชอบเป็นคนที่แบบไม่ชอบดูผู้ชายที่แบบฐานะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีฐานะแล้วเรา เราก็แบบไม่กล้าไป
ใช
ยุ่งด้วย
ครอบครัวกับเขาอะใช่
่
เออ
แบบเราเหมือนแบบจะมองตัวเองว่าเราต่ำเขาอยู่สูงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เจ้าชู้ได้ไหม
จะชู <laughs> เออถ้าก็เลี้ยงแต่ฝนเนี่ยเป็นคนแบบว่าเออถ้าเลี้ยงดูเราครอบครัวเราได้เออถ้าจะมีกี่คนก็ให้มี
อ๋อไม่ติดเลยเหรอไม่ติดเลยเห
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ติดถ้า
รอ
ฮะ
เกิดความคิดหนูนี่หนูจะไม่ติดเลย
โอ้ย
อ๋อ
ถ้าเกิด
ใจกว้างมากเลยอ่ะ
แสดงว่า แสดงว่าสามารถที่จะมีเมียหลายคนได้เลย
ใช
อ๋
่ใช่ก็คือแบบ
เนาะ
อ
ว่าถ้าเกิดว่าวันหน้าแบบมีจริงๆก็คือแบบคิดไว้ว่าถ้าคุณอะไรนะถ้าเขาสามารถเลี้ยงดูเราได้เออก็
เออ
แต่ก็คือไม่ต้องไปแต่งงานไปอยู่กับเขาให้มาอยู่ด้วยกันเลยช่วยกันทำมาหากินทั้งสามคน
โอ
โอ
จะเป็นแบบ
้
้
นี้ที่คิดไว้
อืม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 
โอ้ย
อนาคตคือแบบ
ไม่เคยเจอเลยนะทั้งชีวิตอะเราไม่เคยเจอคนอย่างนี้เลยอะ
<laughs> แต่เออเป็นจริงจริง
น้ำผลแนะนำเขาหน่อย
อย่าเลยอย่าเลยเราไม่เอา
หนูได้แบบเป็นคนแบบนี้คิดไว้เพราะ
อืม
อ๋อ
ว่ามันยังไงอะถ้าเขาอยากมี
เปิดใจเนาะ
ใช่เปิดใจถ้าเขาอยากมีเขาเบื่อเราแล้วอะไรถ้าเขาอยากมีก็คือแบบเขาอะไม่ต้องไปแต่ให้ผู้หญิงมาอยู่ด้วยกับ
เออ เออ อ๋อ
อ๋อคือพูด
เราอย่างเนี้ย
เออ
ง่ายๆคือสามารถที่จะมี
ค่ะ
มี
เพิ่มได้เลย
ค่ะ
ใช่
ใช่เพิ่มได้
สำหรับ น้ำผลอ๋อ
แล้วก็อยู่ด้วยกันได้โอ
ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อ
้
เป็นแบบนั้นค่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้าน้ำฝนเจอน้ำฝนก็จะไม่เจอคนแบบนั้นหรอก
อืม
เขาจะแบบว่าโอ้เอ็นดูน้ำฝนจนไม่อยากไปมีใครอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โหถ้า
ถ้าแบบนั้นก็ดีเนาะ
ดี
เออ
อืมสรุปก็คือผู้ชายอบ
อืมค่ะ
หน้าตาต้องดีมากไหมหรือว่า
อ่ะไม่ต้องดีมากหนูชอบ
หน้าตาขี้เหร่ได้ไหม
<laughs> ไม่ส่งกับหน้าตาหนูหน่อยไงนิดนึง
ไม่ใช่อะไรที่ทำ คือเขาชอบพูดอะอะไรก็ได้
ไม่ใช่แบบหน้าตาแบบเออมันก็ขนาดนั้นไม่ใช่
อ๋อขี้เหร่ขี้เหร่ไม่ต้องขี้เหร่มากใช่ไหม
ค่ะพอดีพอดี
อ่า พอดีพอดีคือไม่ต้องหล่อมากก็ได้ใช่ไหมอ๋อโอเคผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายอบโอบไม่อ้วนมากไม่
ผู้ชายอวบๆไม่อ้วน
ค่
ผอม
มากแล้ว
ะ
อืม
ก็อายุมากหน่อยอายุมากกว่าเรา
อายุมากหน่อย
ใช่อายุ
อายุ
เออ
มากกว่าเรา
มากกว่าน้ำผลแล้วก็สถานะก็คือ
เออ เออทำมาหากินได้
ถ้าหาก ทำสามารถที่จะทำมาหากินด้วยกันได้
ค่ะ
ใช
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
่
แล้วก็ ถ้าหากว่าแต่งงานกับน้ำผลเราสามารถที่จะ
มีแฟนได้
มี
มีได
อีกมีภรร้ยา
มีแฟนโอ้โ
้
ได้อีก
หดีดีมากเลยนะ <laughs> อันเนี้ยคือหายากแหละแล้ว
เออ
มีได้ไม่ได้ใจแบบเราแบบยังไงอะ
ก็อะไร อืม อืม
ถ้าเขาอยากมีเราก็ให้มีแต่ว่าไม่อยากให้เขาไป
เออ
แต่เจ้าชู้ไม่ได้ใช่ไหมเจ้าชู้คนอื่นไม่ได้แต่ถ้าหากว่าอยากมีเพิ่มได้
ใช่ถ้าจะเอาก็คือเอาใช่
เอาเลยอ๋อ
ค่ะแบบไม่อยากให้ไปเล่นๆกับ
อ๋อ
อ๋อ
ผู้หญิง
คนอื่น
เออ
อย่างเนี้ย
เออไม่ดีเลยเนาะ
แล้วถ้าหาก
ใช่
อืม
พี่น้องชาวลาหูนี่คือสามารถมีภรรยาได้กี่คน
ค่ะ ก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนพี่ชายคนโตเคยมีภรรยาสองคนอยู่ด้วยกันเลยมาให้มาอยู่ด้วยกันนะที่บ้านก็ตกใจเหมือนกันอยู่ได้ก็อยู่ด้วยกันได้นะ
อ๋
อ๋อเขาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกัน
อ
กันได้
ได้ใช่
อืมแบบนี้เราคิดว่ามันแล้วแต่สังคมด้วยเนาะ
โอ้ย เออใช่
ใช่ใช่
อืมถ้าหากว่าสังคมที่เขารับได้ก็
รับได้
คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ใช่ใช่
เออ
แต่ว่าถ้าหากว่าสังคมที่เขา
ค่ะ
รับไม่ได้เออ
ไม่ยอมรับหรือว่ายอมรับไม่ได้ก็
ไม่ได้เลย
คงไม่โอเคอืมใช่ใช่ใช่
ใช่
ว้า
ตรง
จะเป็นแบบ
ว
เนี้ยคง
นั้นค่ะ
คนเราแต่ละคนของความคิดเห็นของไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเรานี่ง่าย
อืม
สังคมรอบข้างที่น้ำพลอยู่อะสามารถที่จะ
ๆค่ะ
มีได้
อยู่ด้วยกันได้
ใช่อยู่ด้วย
เออ
หลายคนเลยอ๋อ
กันได้ ก็มีเหมือนกันในหมู่บ้านก็มีค่ะ
ลืมถามไปเรื่องความรักคือติดเรื่องศาสนาบ้างไหม
อ๋อศาสนานี่ไม่ติดเลยค่ะ
อ๋อ ศาสนา
ได้เลย
ได้หมดค่ะหนูนี่ได้หมด
อ๋
อ๋อ
ไม่ติดขอให้แบบเขาเป็นคน
อ เป็นคนด
มีเป็นคน
ี
อ๋อ
ดีจิตใจดีพอแล้วค่ะ
แล้วอีกอย่างถ้าหากว่าแต่งงานเราเนี่ยคือเราจะไปย้ายไปอยู่กับเขาด้วยอยากให้เขามาย้ายมาอยู่กับเรา
ถ้าก็คือไม่อยากไปอยู่สักที่หนึ่งก็คืออยากอยู่แบบ บ้านตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อยากอยู่แบบตรงกันเลยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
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 ก็ดี
ไม่ชอบไปเป็นสะใภ้คน
เออ เออใช่ใช่เราก็ความคิดก็จะเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ
แต่ไทยใหญ่มันจะไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> ใช่แบบเนี้ยความคิดดี
อืม อืมมันก็ดีก็ดีก็ดี
ค่ะ
ที่ถามมาไม่ใช่หรอกคือเราถามเพื่อแฟนคลับอ่ะ
เออ
เขา
<laughs> อ๋อแฟนคลับอย่ารู้แทนทำแทนแฟนไอ้ทำ
ใช่
ถามแทนแฟนคลับ
เราถามแทนแฟนคลับถ้าหากว่าแฟนคลับบางท่านที่เขา
อ๋อ
มีอะไรนะสเปค
ค่ะ
พร้อมที่จะเป็นสามี
อ๋อ
ที่ดีของน้ำฝนได้โอ้เดี๋ยวเขาจะติดต่อไป
ติดต่อมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ติดต่อได้ทางไหนอะติดต่อได้ทางไหนอะ
เดี๋ยวจะแนะนำ เดี๋ยวจะเปิดวาบน้ำฝนขึ้นไปเลยว่าติดต่อไปทางไหนได้บ้าง
เออ
โอ้ว่าทำไมวันนี้เจอคาถามแบบแปลกๆอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> คาถามแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คือคำถามไม่ใช่อะไรหรอกที่ถามอ่ะคนสวยไม่มีแฟนอ่ะมัน
ปึ๊บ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 
น่าสงสัยใช่ไหม
น่าแปลกใจ ป่ะบ้างไหม
มันไม่แปลกนะ
แปลกแปลกเขาเรียกว่าแปลกมากเลยล่ะ
บาง ทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละว่าทำไมไม่มีแฟนสักที
เออ
ก็มันไม่มีแบบเราจะจริงจังกับใครสักคน
อ่า อ๋อคน แฟน แฟนแฟนที่เป็นตัวเป็นตัวน่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วก็แฟนที่เขาแอบคุยนิดๆหน่อยๆไม่มีหรอ
มันก็มีคนที่เขามาคุยมันก็มี
คนที่เขาคุยกัน
สถานะไม่ชัดเจน
ใช่ตอนนี้
อ๋อ
เออ
คืออยู่แบบสถานะไม่ชัดเจน
มีกี่คนอ่ะ มีกี่คน
มีมันก็มีไม่กี่คนก็ทำมาเข้ามาก็มีค่ะ
อ๋อ
เขาทำมาแล้วก็ตอบให้ใช่
ขอถามหน่อย จีบครั้งหนึ่งหลายคนมีไหม เคยจีบหลายคนพร้อมๆกันไหม
เคยจีบอะไรคนพ่อกันไหมไม่เคยเคยอยู่แค่ครั้งหนึ่งมั้งก็จีบสองคนไปพร้อมกัน
พร้อมๆกันไหม อ๋อแค่สองคนเองเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋ออันเนี้ยเขาน่าจะเป็นสามคนมั้ง <laughs> วันเล่น
จะบ้าเหรอเราไม่เคย
เออก็มีแบบชวนแรกๆอะไรแล้วก็ไม่รู้นะตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เลย
อ๋อ
อ๋อตอนนั้น กำลังสาวกำลัง
กำลัง
กำลังตามวัยรุ่น
ก็
เออ
เออ
ตามอันนี้อยู่ไง
ใช่ใช่
อ๋อ
ยังไม่รู้จะยัง
ยังไม่จริงจังไงเนาะเออ
ใช่ยังไม่โต
อืม
ใช่
ตามเพื่อน
แต่ตอนเนี้ยโตพอแล้ว
ตรงพอแล้วก็รู้อะไรเป็นอะไรแล้วค่ะ
อ๋อตอนสมัยตอนในอายุสักประมาณ17 18ใช่ไหมตอนที่มีแฟนสองคนพร้อมกันนะ
ใช่
อืมแล้วถามนี่เนี่ย
เดี๋ยวสาวภาพฝนเนี่ยเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้อง
นารา
เคยมีแฟนแบบคุยคุยบ้างไหม
นาราย
ไม่มีเหรอทุกวันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ถ้าเราเป็นผู้ชายเรามาจีบนาราก่อนนะ <laughs> อยู่กับพี่เสียงนี่สุดๆไปเลยอ่ะ
จะอยู่ๆหัวเราะได้ทั้งวันอ่ะ
เออใช่
อืม
หัวเราะจนต้องทำอย่างเงี้ย
<laughs> จนคานกรามมันจะเมื่อยใช่
ค้างใช่
ตอนนี้เราเป็นอะไรตอนที่จีบกันนะโอเคนะเขาชอบมากเลยโอ้พี่แสนโอ้พี่แสนจังเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยอ่ะคุยอะไรไม่ได้
ใช่
โกนบ้างเอ่ยอะไรพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องบ้างเอ่ย
ก็จริงเนาะ
นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่แรกๆมันจะหวานไง
เออน่ารักไง
อืม
ใช่ทำ
อืม
ไปไปมามานานไปมันก็น่าเบื่อเนาะ
อะไร
ไม่ใช่น่าเบื่อ
ใช่
เออ
เขาเรียกน่ารำคาญ
<laughs> ก็นั่นแหละ
ตอน
แรกๆนี่คือ
ตอนแรกๆคือน่ารักเออ
เออหวานทำอะไร
นานๆไปคือน่ารำคาญ
<laughs> เออประมาณนั้นแหละ
แต่ความจริง
รู้ตัวอยู่นะ
เออ
ไม่คือเราเป็นคนที่สม่ำเสมอใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อย่างนั้นน่ะดีแล้ว
เฮ้ย จะบ้า
ความสม่ำเสมอดีเนาะ
ค่ะ
คือไม่มากเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินนะ
พอดีพอดีเนาะ
พอดีพอดี
น้ำฝนตอนนี้ยังไม่มีแฟนแต่ก็เราแปลกใจมากเลยทำไมคนสวยไม่มีแฟนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ไม่
แล้ว
มีหรอกแต่ว่าเขาไม่พูดตรงๆอ่ะ
แปลก
เขาไม่พูดตรง
ไม่ก็คือแบบว่ายังไงอะ
ยัง ยังไม่เป็นทางการ
ยังไม่เป็นทางการถ้าเดี๋ยวทำถ้ามีเมื่อไหร่
เออ
ๆอ๋อเห็นเขาบอกอยู่ครั้งหนึ่งคนที่เขามาจีบอ่ะ
เออ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็
ตอนนี้เขาก็ชอบอยู่แหละแต่
เออ
พอคุยไปคุยมาเอ้ากลายเป็นว่ามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช่บาง
เขาก็เลยไม่
อ
คนก็จะมา
เอาอืม
เออเออเออ
มีอยู่หลายคนเลยที่เขาเจอแบบนั้นใช่ไหม
โอเค
ใช่ใช่
อืม
เขา
<laughs>
จะ
ก็เลย
เนี่ย
เวลาจะใช่จะใช่มันก็ไม่ใช่สักทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเห็นพูดแบบนั้นเออใช่
มันไม่ ใช่หนู ใช่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักจริงๆนะ
ไม่เคยสมหวังตอนเนี้ยเนี่ย
เออ
โมจะเป็นกลายเป็นแม่สื่อให้
<laughs> ไม่ใช่
ไม่อย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ ตอนเนี้ยจะเจอคนที่ใช่แน่นอนเลยอ่ะ
สาธุ <laughs> เออถ้าเราเป็นแม่สื่อได้นี้เราจะดีใจมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวให้ใจได้ก็
ตอบไปเลยว่ามีอะไรบ้างคำก่อนคำก่อน ใครที่สนใจที่อยากมา เป็นแฟนน้ำฝนใช่ไหมหนึ่งคือ
ไม่แฟนเลยเหรอ
ข้อที่หนึ่งคือต้องไม่มีแฟนเอาต้องไม่มีภรรยาแล้วต้องไม่มีครอบครัวแล้ว
โอเค เออใช่ สอง
ข้อที่สองก็คือต้องอายุประมาณ25ขึ้นไป
คือความจริงอะอายุอะเขาไม่ติดหรอกเขาติดตรงที่ว่าต้องมีความคิดเป็นผู้ใหญ่
เออ ต้องมีความคิดเออเออใช่
อืมใช่ใช่
อยู่แล้ว
เอออ๋อเหรอ
ข้อที่สามก็คือ
ข้อที่สามก็คือ
อะไร
ลืมแล้วคิดไม่ออก
คือ
<laughs> เมื่อกี้ถึงข้อที่สี่นะ
คือไม่ต้องหล่อมากก็ได้ใช่ไหมหน้าดาไม่ต้องหล่อมากก็ได้ แต่ว่าถ้าหล่อก็ดี อะไรอ่ะ
อ๋อเออ
เมื่อกี้
เวอร์อยู่เลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
เนี่ยข้อที่หนึ่งคือห้ามมีครอบครัว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงข้อที่สี่เลยนะแต่ทำไมไปไปมามา
เออใช่เออใช่ใช่ใช่โอเคเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง สรุปไม่เป็นเลยอ่ะ
สรุปไม่ได้อ่ะ
โอเคโอเคโอเคไปเลยเออ
โอเค ข้อที่หนึ่งก็คือ
โอเคข้อที่หนึ่งคือ
ข้อที่หนึ่งก็คือห้ามมีครอบครัวแล้ว
ข้อที่สอง
ข้อที่สองก็คือต้องมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ
อายุไม่ติด
เอออายุก็ไม่ติดแล้วก็ข้อที่สามก็คือแบบว่าต้องทำมาหากินเป็นแบบ
โอ้ค่ะ
ใช่
นี้
ค่ะ
ใช่ข้อที่สี่ก็คือหน้าตาไม่ต้องตีมากแต่ว่าถ้าหากว่าตีมากคือถือว่าโอเคมาก
โอเค
แต่ก็ถือว่าดีมากที่เป็นความโชคดีของเราใช่ไหม
ๆเออความโชคดีเป็นกำไรกำไร
เออ กำลัง
<laughs> เป็นกำไร
ค่ะ
โอเคข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
อืมคือน่าสนใจมากเลยนะข้อที่ห้าคือใครที่มาเป็นสามีน้ำฝนคือสามารถที่จะมีเมียเพิ่มได้เลยอ่ะ
โอ้ เออใช
ใช่
ใช่
่
ไหม
ค่ะใช่อันนี้จริงค่ะ
ใช่ใช่
คือข้อเนี้ยคือ
ค่ะ
ไม่ได้หาง่ายๆนะ
ใช่ เออใช่ใช่
ใช่ใช่อีกอย่างเออใช่
เราเพิ่งเจอ ใช่เพิ่งเจอครั้งแรก
ใช่
ข้อที่ห้านี้คือแบบโมอึ้งไปเลยว่าทำไมน้ำฝนเปิดใจได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่
มีคนใจดีมากกว่าเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
นี่ไม่เกี่ยวกับคนใจดีนะ
<laughs> ใจกว้าง
มันไม่เกี่ยวไม่มันอยู่ที่ความคิดเขายอมรับได้กับยอมรับไม่ได้อีกอย่างเขาเป็นคนที่เขาเข้าใจผู้ชาย
เออใช่ใช่ โอ้ แสดงว่าเราไม่เข้าใจผู้ชายใช่ไหม
พูดเล่นพูดเล่นโอเคข้อที่หกข้อที่หก
แหมพูดเมื่อกี้พูดแบบว่าผู้ชายอะไรอย่างนี้เลยนะพูดแบบว่าเออแบบว่าเรา
สะใจ
โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อ
เหมือนเราไม่เข้าใจผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไปต่อไปต่อ
เออ
ข้อที่หกก็คือ อะไร
รู้หนูนี่คือหน้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลุ้นมากเลยว่าเขาจะมันจะเป็นอะไรต่ออะไรลุ้น
ไม่ใช่
ตัวเองยังไม่
เมื่อกี้เรานึกได้อยู่นะตอนเนี้ยหายไปเลย
<laughs> ข้อที่หกก็คือเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ติดศาสนาเลย
เออไม่ติดศาสนา
ค่ะไม่ติด
อืมไม่ติดศาสนาศาสนาไหนก็ได้อืม
อืม
ค่ะ
ว้าว
ใช่
โอ้ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวโมจะให้ติดต่อทางช่องน้องได้เลยสนุกขำจนต้องทำอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ย
สนุกตั้งแต่ตอน
สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่คลิปอะไรนะตอนเปิดคลิป
เปิดคลิป
ยังไม่รู้ตัวว่าเปิดคลิปแล้วนะแล้วก็นี่แทนนี่จะปิดคลิปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะปิดช่วงไหนอะไรเนี่ยแบบ
<laughs> เออ
กำลังสนุกเพลินเลย
เหมือนเคยเหมือนโกนอะไรนะเหมือนคนที่เขาขึ้นบินขึ้นต้นไม้อ่ะบินได้แต่ว่าห้ามลงไม่เป็นอ่ะ <laughs> ตอนเนี้ยเปิดได้นะเดี๋ยวไม่รู้เขาจะปิดยังไง <laughs> มีความ ประทับใจเกี่ยวกับหมู่บ้านนี่อย่างไรบ้าง
มีความประทับใจก็หลายเรื่องเลยนะคะก็ประทับใจที่มาตรงนี้แล้วก็จะเจอชาวบ้านที่อัธยาศัยดีใจดีด้วยแล้วก็ยิ้มง่ายมากเป็นกันเองอะไรอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านที่เรียบง่ายมากก็จะเป็นหมู่บ้านที่ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า อะไรที่
ไม่ชอบ
มีความแตกไม่ใช่ไม่ชอบอะไรที่มีความแตกต่างกับหมู่บ้านน้ำโพนอ่ะ
เออ โอ้ถ้าเกิดว่าความแตกต่างนี่คือแตกต่างมากไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตเรื่องกับข้าวในบ้านอะไรต่างๆนี่คือแตกต่างสิ้นเชิงไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนลาหูจริงๆอ่ะก็คือเขาจะอยู่ในหญ้าคาอะไรแบบนี้เนาะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าแบบเป็นบ้านแบบติดพื้นเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กับข้าว กับข้าวก็จะแตกต่างกันไปเลยนะคะเพราะว่าเครื่องปรุงที่เราใช้อะของเราจะง่ายก็คือจะมีแค่พริกเกลือผงชูรสสามอย่างอะไรอย่างนี้ก็คือง่ายๆเนาะแต่ของไทยใหญ่ก็คือเพิ่มมาก็จะเป็น
ถั่ว
ทน
ถั่ว
เน่า
หน้า
เน่าใช่กับข้าวก็คือจะเน้นไปในทางในแบบออกจืดๆหน่อยนิด
อ้าว
ใช่ใช่
นึงประมาณเนี้ยแต่ของเรานี่คือ ที่ขาดไม่ได้เลยของเราก็มีก็คือจะเป็นลาซู ลาซูที่มาเป็นเคยกินไหมคะ
อ๋อ ไม่เคย
ฮะ
ลาซูที่เป็น
รากอ๋อรากชู
ลาซู
ลาชูใช
อ๋อ่ เออเคยเคย
ราหูนี่ คือ
เวลาแกงอะไร
ลาซู
ใช่
แบบนี้คือต้องใส่ใช่ไหม
ใช
ใส่ตลอด่เลยไม่ว่าจะผัดจะแกงอะไรก็คือจะเป็นเมือแทนถั่วเน่าเลยอะไรอย่างเนี้ยก็
อ๋อ อ๋อเออ โอเค
อ่า
จะแตกต่าง กันตรงนี้เลยค่ะ
ขอแก้นิดนึงคืออาหารที่ว่าจืดๆนั้นไม่ใช่หรอกคือเป็นอาหารเป็นรสชาติของเขาใช่
อืม อ๋อจริงเหรอ อ๋อแสดง
คือ
อ๋อ
ว่าจืดใช่ไหม
อาหารไทยอาหารไทยใหญ่
ค่ะ
ไม่ได้จืดอะไรขนาดนั้น
ก็จะออกเค็มนิดๆเค็มเกลือใช่ไหม
ไม่ใช่เค็มหรอกคือมันอยู่ที่ความชอบแต่ละคน
ในความชอบของแต่ละ
เออความชอบใช่
อืม
คนค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนเราเป็นคนทานจืดเออใช่อันนี้ลืมไปเลย
อืม
กลัวว่าคนอื่นเวลาถ้าหากว่าเค็มไปแล้วใช่ไหมเราแก้ไม่ได้แล้วไง
อ๋อ ใช่ใช่
แต่ถ้าจืดก็คือเราสามารถเพิ่มได้แต่
อืม
ค่ะ
ทุกครั้งที่ถามก็คือ
อะไร
<laughs> ทานได้โอเคอะไรแบบนี้เออเออเออเขาคงชอบเหมือนเราอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ถ้าถามว่าทานไหมทานได้ไหมแล้วก็ทานได้นะ
ก็ต้องทานได้ก็
เอออ๋อโอเค
แล้วก็ทานได้อืม
อร่อยใช่
อ๋อ เออเออ
คือชอบอยู่อืม
ก็คือ ง่ายๆรีบง่ายๆแบบไม่ยุ่งยากเพราะว่าเราไม่ได้กินเพื่ออะไรนะเขาเรียกว่ายังไงอะพูดแบบ
อืม ความตามความชอบของตัวเองเออ
เรากินเพื่อ ใช่กินเพื่ออยู่อะไรประมาณเนี้ยเรา
อยู่เพื่อกิน
อืม ไม่ใช่กิน
กินเพื่ออยู่ <laughs> อะไร
แล้วมันจะมีคำนะ
สลับ กินเพื่ออยู่เออไม่ใช่เอออยู่เพื่อกินเออก็นี่ก็ไม่ใช่
มันจะเป็นแบบนั้นนะคะก็คือใช่ใช่
แล้วกินเพื่ออยู่มากกว่าใช่
ใช่ใช่ในคลิปนี้ก็
ก็คือ
ถึงแม้จะเป็นคลิปเปิดนะแต่เราก็รู้สึกว่าเหมือนสนิทกันมาเป็นชาติอะ
ค่ะ
ความคือความจริงอ่ะเพิ่งเคยเจอใช่ไหม
เออความ
ใช่เคย
เจอกันครั้งแรก
จริงก็คือเราเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกเออ
ค่ะ
อืม
ดีใจมากเลยแล้วก็น้องก็เป็นคนดีมากแล้วก็อัธยาศัยดี
อย่าเพิ่ง
ทั้งสามคนเลย
ไปพูดแบบนั้นเขาอาจจะไม่ดีก็ได้
ดูดิ พี่แสงอะชอบกวนอย่างนี้ตลอดเลยจนเราแบบว่าขำได้ทั้งวันนี้ ก็ดีใจดีใจที่ได้เจอน้องนะคะดีใจที่ได้เจอทั้งสามคนเลยเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาอีกนะ
ค่ะ นี่ค่ะ แน่นอนนะคะถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีก
เอองั้นในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้ำฝนนาราแล้วก็พี่ชายนารานะคะที่มาเที่ยวถึงหมู่บ้านเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปส่งค่ะ